ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยขยับดีขึ้นนะนะครับก็คือดาวพระพุธณตอนนี้เนี่ยท่านวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูท่านเดินถอยหลังเข้ามา อยู่ในราศีธนูในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยเข้านวางปู่เอกมหัทโนนะครับนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองงอกเงย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาจากโชคลาภนะครับมีเกณฑ์ที่ได้เงินมาจากดอกผลดอกเบี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาจากสิ่งที่ริเริ่มทำงานสองงานสามอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ถือว่าการเงินเนี่ยงอกเงยเป็นจังหวะที่การเงินดีนะแล้วดีที่สุดในช่วงของเดือนนี้สัปดาห์นี้เลยนะเพราะเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์ด้วยแล้วก็เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนละพระลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็ชาวราศีสิงห์นะเรื่องการเงินผมมองว่าผ่านแบบชิลๆเลยสบายๆเลยนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูในเรือนของคู่ครองนะ เรือนของคู่ครองเองนะครับ วิ่งเข้าไป เรียกปัตตนินะ วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะอ่าแล้วเสวยโจโรเลิกนะครับแล้วตอนนี้ดาวพระศุกร์ท่านเดินดีนะก็จะดีหลังจากวันที่สิบเก้านะครับเป็นต้นไปนะถึงจะดีแต่ว่าในช่วงของวันจันทร์วันอังคารยังไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เพราะว่าดาวพระศุกร์เดินไม่ค่อยดีนะครับก็ในเรื่องของคู่ครองผมมองว่าอย่างนี้หลังวันที่สิบเก้านะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ มีความสดใสร่าเริงนะครับหลังจากที่ตึงๆมานานเนาะกับแฟนอาจจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกกวนอกกวนใจเนาะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับก็เดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่เคยดีลกันอะไรกันมันติดติดขัดขัดยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับหลังวันที่สิบเก้าก็จะขยับดีขึ้นอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานของเราเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะราบรื่นนะครับและเรื่องของความรักหลังวันที่สิบเก้าก็มีเกณฑ์ที่จะสดใสถ้าไม่ได้เป็นการกินีจรนะแล้วก็ในพื้นดวงพระราหูไม่ได้ตกอริมรณะวินาศหรือสัมพันธ์การกินีนะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของความรักเป็นอย่างดีแล้วจะได้ความรักที่เกิดจากความสนิทสนมส่วนหนึ่งนะครับจะได้ความรักที่เกิดจากคนที่อยู่ในวิถีชีวิตรอบตัวเรานะครับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเรานะหรืออาจจะมีญาติพี่น้องแนะนำเรานะครับอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อยู่กับเราต้องจีบด้วยนะเวลาปัตตนิกรรมะเนี่ยเราต้องทำให้มันมีทำมันเป็นนะนะครับต้องต้องจีบด้วยถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องจีบแต่ผู้หญิงนี่ก็ต้องอ่อยอ่อยก็คือ เออยังไงอ่ะส่งสายตาทำให้เขารู้ว่าเออฉันก็ชอบคุณนะอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราหยิ่งนะถ้าถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าเราหยิ่งนี่ไม่ได้นะมันก็จะไม่ค่อยที่จะสำเร็จนะอะไรประมาณนี้เราก็ต้องทำให้มันถูกกับช่วงดวงด้วยนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานกันนิดนึงนะการงานอย่างที่ผมว่านะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกร นะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่อ่ะนะเขาเรียกว่ากรรมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของอรินะในช่วงของวันจันทร์วันอังคารอันเนี้ยไม่ให้คุณกับดวงชะตานะครับเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะแล้วเวลากรรมะอริเนี่ยบางครั้งอาจจะหัวร้อนพอสมควรนะหรืออาจจะมีความรู้สึกเสียอารมณ์เสียเฟลแต่ว่าความ ความโกรธความเคืองแบบดาวพระศุกร์เนี่ยไม่ค่อยเหมือนดาวบาปพระเคราะห์จะเป็นลักษณะงอนกันมากกว่าจะเป็นลักษณะฟิตฟัดไม่พอใจกันมากกว่าหรือจะเป็นในลักษณะงอนลักษณะว่าเขาให้เราทำนู่นทำนี่ให้ให้ซื้อของนู่นซื้อของนี่ให้นะแล้วเราอาจจะไปซื้อผิดนะเขาสั่งอีกอย่างเราไปซื้ออีกอย่างก็มีการงอนกันอะไรประมาณนี้แล้วเราก็อารมณ์เสียตรงที่ว่าโอ้โหอุตส่าห์ซื้อให้ นะแทนที่จะขอบใจยังมางอนใส่เราอีกเนี่ยก็กลายเป็นงอนไปงอนมางอนกลับกันเลยทีนี้นะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะหลังวันที่สิบเก้าดีแล้ว นะครับหลังวันที่สิบเก้าเนี่ยดาวเจ้าเรือน เอ่อการงานนะ วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับการงานของคุณเองก็จะเป็นการงานที่แบบ มีงานจ็อบเข้ามาให้เลือกนะครับว่าจะทำอะไรนะบางคนก็ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ มีออเดอร์นะบางทีมีไอเดียทำนู่นไอนี่เกี่ยวเรื่องของการงานเสนอเล่นๆอ่ะปรากฏว่าถูกใจสั่งยกเหมาอย่างเงี้ยนะก็ต้องบอกว่าการงานของคุณช่วงนี้คิดอะไรทำอะไรยังไงจะได้รับการตอบรับที่ดีจาก หลายๆฝ่ายนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะดีนะก็คือหลังจากวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ช่วงของวันจันทร์อังคารเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะแบบงอนๆนิดหนึ่งเวลากรรมะนะกรรมะอริเนี่ยเราทำอะไรก็ผิดอะไรประมาณนี้เลยทำให้ออกงอนนะไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหา ได้นะก็ต้องระมัดระวังหลังวันที่สิบเก้าดีแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ผมมองว่าเรือนของการเงินไม่มีปัญหาอะไรนะดาวพระพุธเดินดีในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับยิ่งวันจันทร์วันอังคารวันพุธนี้สุดยอดเลยดีมากๆนะส่วนคู่ครองเองดีหลังวันที่สิบเก้านะฮะดีหลังวันที่สิบเก้าส่วนการงานก็ดีหลังวันที่สิบเก้านะครับนะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดู แวะเข้ามาชมนะหากผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะท่านใดถูกอกถูกใจ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษ ก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ ผมเกตุเก้าฮินดูทอรัสสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ